ซ่อน
ผมชีวิตหลากมุมกับผมกรฮักเหตุผลเหนือชีวิตครับ มื้อนี้มาเล่นหนองบัวลำภูเด้อพี่น้องโอ้มาพ้อ ของแปลกเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แปลกดอก มันก็เห็นซื่อๆ
พ่อเลยพี่น้องเฮาพ่ออาชีพ บ่เคยเห็นมาก่อนเด้อพี่น้องเฮา อันนี้ไม้หยังครับนี่
ไม่สัก
ไม้สัก เอาเพิ่นให้เฮาตัดอยู่บ่
ก็ ขอ
ขอเนาะครับ
แมนเป็นไม้ที่ถือกฎหมาย
อ๋อ
ไม้บ่ถือเฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามันงาน
ผมพี่น้องเฮา อันนี้เฮาเฮ็ดอีหยังครับนี่
ซ่อนเอิ้นซ่อนเตา
ซ่อน โอ้พี่น้องเฮาโอ้พ่อของแปลกแล้วพี่น้องเฮา
มันบ่ค่อยมีดอก
ขออนุญาตด้วยครับ ผมอยู่กับผู้ใดเนาะครับนี่บอกได้บ่ อันนี้คือผลผลิตที่ออกมาแล้วเนาะครับ
แม่นจ้ะบ่ทันแล้วปานใดแล้วอยู่ห้องบ้านแล้ว
นี่เป็นซ้อนได้พี่น้องเฮานี่
แล้วอยู่ห้องบ้านแล้ว
มันนี่ซ้อนนี่มันเอาไปตักอีหยังครับนี่
จัก <laughs> เป็นผู้ผลิตซื่อๆบ่รู้
แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดอีหยังแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
เอออันนี้เป็นซ้อนได้พี่น้องเพิ่นเอิ้นซ้อนเต่าว่าติครับ
แม่น
เออ <laughs> บัดนี้ส่งไปทางใดครับนี่ขายในเมืองไทยเฮานี่ติ
มี เถ้าแก่มารับ
อ๋อ
ไม้เพิ่นก็เอามาแบบนี้
อ๋อไม่เพิ่นเอามาให้
ไม้เพิ่นเอามาแบบนี้เฮาก็มาเฮ็ดให้มันเป็นแบบนี้
ครับ อ๋อ คือตีเส้นตีหยังนี่เพิ่นเฮาเฮ็ดเองหรือว่าเพิ่นเฮ็ดมาให้แล้วครับ
เพิ่นเฮ็ดมาให้แบบนี้นี่แบบนี้ที่เพิ่นเฮ็ดมาให้
นี่นะพี่น้องเฮา
เป็นชิ้นงาน ออกจากขวานเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบนี้มาส่งเฮา
อ๋อ บาดนี้เฒ่าแก่นี่คนไทยเฮานี่เนาะ
แม่น
นี่พี่น้องเฮานี่เพิ่นเฮ็ดมาให้แล้วนะครับนี่เพิ่นตีแบบมาให้แล้วนี่ คือเป็นรูปแบบมา เป็นรูปซ้อน แล้วหน้าที่ของเฮาก็คือเฮามาเฮ็ดให้มันเป็น แบบซี้ คือให้มันจบอยู่นี่แม่นบ่ครับ
ก็ลงน้ำมันอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ อ๋อมีแบบมีชิ้นงานที่สำเร็จแล้วบ่ครับ
ยกตาอันที่มันบ่เต็มน่ะนะ
ครับผม
ตามันเต็มมันสิเหี่ยเพราะว่างานนับแล้ว
ครับพี่น้องก็ คือยังบอกแหละครับบ่เห็นกันดนนะแต่ว่าจริงๆแล้วผมบ่ได้เสียไปไสผมยังอยู่ในวงการ ช่อง YouTube อยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้ผม ไปหาเลาะเบิ่งควายงามน้ำพี่น้ำน้องเฮานะครับจังมื้อนี้ก็มาเล่น หนองบัวลำภูนะครับพี่น้องผู้มักควายมักอยากเบิ่งควายงามอยากหาควายไปเลี้ยงก็นำไปเบิ่งได้นะครับช่องคนค้นชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้งานชิ้นเล็ก มีตั้งแต่ ไม้จิ้มฟันยันเลียลบอยู่นี่ <laughs> แล้วแต่สิมาท่มถืออีหยัง
แต่อันนี้ผม อ๋อนี่เนาะครับผมเด้อพี่น้องเฮา
มันมีทุกอย่าง
ครับผม
ตะหลิวใหญ่เป็น
อันนี้คืองานสำเร็จแล้วเนาะครับนี่
แมนอันนี้พร้อมส่ง
นี่คืองานสำเร็จแล้วนะครับพี่น้อง
ล่ อตีตาส่ง
ตีตาเมียดอินหนองบัวลำภูเดี๋ยว
งานส้มเนี่ยมันเสีย
มันสิเป็น
ส้มเนี่ยมันเสียคือบ่ส่ง
มัน
อ๋อ
มัน
นะครับผม
เสียมาส่งเพิ่นก็เลยเก็บไว้ใช้เอง
มันเพิ่นก็สิอยากส่งนอกแม่จ้ะส่วนหลาย
อ๋อนี่ครับอันนี้คือเพิ่นตีแบบมาให้เราแล้วเรามีหน้าที่
แม่นนี่ล่ะมันก็เป็นชิ้นงานมาแบบนี้แหละ
มาขัด ให้มันออกแบบซี้เด้อพี่น้อง
แต่ว่ามันหั้งคนละงานซื่อๆ
นี่เด้อครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นช้อนนี่ผมเข้าใจอยู่นี่แต่ว่าเพิ่นเอาไปตักหยังฮึ
ทุกอย่างมันไปใส่ดีพูดถึงน่ะใส่ดีกว่า
<laughs> อ๋อเนาะครับโอ้พี่น้องเฮา
เครื่องครัวเฮานี่ล่ะมันจะใส่ดีกว่าอันนี้อย่าว่าเด้อเฮ็ดงานเด้ออันยังอยู่ซ้ำนี่เฒ่าแก่ก็เร่งรัด
ครับผมนี่
มันมีเรื่องหลาย
นี่นะพี่น้องเฮานี่
เฒ่าแก่ก็สิมาอยู่ไวๆดิ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าแก่เพิ่นก็มาเอา
นี่อันนี้เป็นตะหลิวครับ
มันอยู่
นี่ตะหลิวเด้อพี่น้องนี่เป็นตะหลิวนะครับผม
ทุกอย่าง
ซุมนี้มันงาน
แล้ว
นี่
ตัวอย่าง
แต่สิมาส่งชิ้นงานอันไหน
ตะหลิวนะครับ งานตัวอย่างแต่ว่า คันแม่นว่าเฮาสิไปใส่ในครัวเฮาก็ใส่ได้คือใส่ได้แล้วบ่ครับนี่
ใช้ได้ครับ
ใส่ได้แล้วเป็นตะหลิวเด้อพี่น้องเป็นตะหลิว
มันเป็นเครื่อง
นี่เป็นตะหลิวอันนี้แล้วนี่เพิ่นเอาไปหยังเนาะนี่นะ
ครัว
<laughs>
นี่เพิ่นเอาไปหยังเสร็จเด้อเดี๋ยวนี้
ตักข้าวตักอันนี้เราก็ได้
ในหม้อหุงข้าวนี่เนาะ
ครับ
<laughs> มันคืออันน้อยแต่เฮ้อ
เอเลงสิล่ะ
มัน
ขอโทษนะครับผมอยู่กับพ่อหยังครับนี่ขออนุญาต
สวัสดีครับ
พ่อประดิษฐ์
ครับ
บ้านเฮานี่บ้านหยังครับนี่
บ้านหนองกุง
บ้านหนองกุงตำบลนาคำไฮอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูเนาะ
ครับ
อันนี้คือพ่อเฮ็ดพ่อรับงานนี่สิมาดนไปครับนี่
เฮ็ดตั้ง
เฮ็ดมาดนไปครับ
แต่ลูกชายกลาง
ถ้าพูดถึง
อยู่อะปอ
ครับ
กระโดนแล้ว
เด็กเล็กพุ่น
อันนี้ก็ตะหลิวคือกันเด้อพี่น้องเฮานี่ตะหลิวนะครับ
แต่ลูกชายกลางซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวนี้มันขึ้นป.6
นี่
แล้ว
อ๋อครับอันนี้หลานให้ลูกครับนี่
อันนี้ลูก
ลูกหลา
น้องลูกหลาน
ลูกหลานะครับผมนี่ก็ตะหลิวนะครับพี่น้องนี่ก็เป็นซ้อนตักเข่าแล้วพี่น้องนี่ก็ตะหลิวนะครับ ก็คือเฮาก็ขัดเนี่ยเครื่องเดียวนี่เนาะครับนี่ก็มีสว่านมีหยังเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งไอ้เครื่องมือนะครับพ่อ
ครับครับ ครับครับ
โอ้นะพี่น้องเฮาผมเพิ่งเคยเห็นเด้นี่ เราบ้านเฮานี่มีเฮาเนาะ ครัวเรือนเดียวเลยเนาะ
ไปฝึกหลายอยู่เนี่ย
แม่นบ่ครับ
<laughs> แม่น
บ่ได้มีผู้ใดมาแข่งเนาะ
บ่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องขออนุญาต
เขตหนองบัวลำภู มีอยู่บ่กี่คนดอก
เขตหนองบัวลำภูเฮาเก็บกินเลย
<laughs>
มีบ่กี่คนนะครับนี่นะครับผมเครื่องมือก็บ่มีหยังครับพี่น้องก็มีแท่นหินเจียระไนนะครับผม
มันไงเขาดังเด้อมาทางนั้นเอามาทางนี้
มีแท่นหินเจียระไนมีผ่าไส้นะครับแล้วก็ ไอ้ที่เป็นกลมๆเมื่อกี้ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับแม่
อ่ะ
นี่ครับนี่เป็นผ่าไส้เด้อพี่น้องเนี่ย
ก็เร่งงานสับแกกะสิมาสันเดกะ
สำหรับขัดที่เป็นหัวซ้อนเลยนะครับ โอ
สับแกกะสิ้มาไวๆนี่
นะครับพี่น้อง บาดนี้สมมุติว่าเฮาล็อตหนึ่งเฮาอยู่ประมาณเท่าใดครับ
ไง โอ้ล็อตนี้2,000นี่2,000ชิ้นไปแล้วแต่ว่าก็เฮ็ดอยู่2อาทิตย์อาทิตย์ที่ 3
2,000 ชิ้น ขออนุญาตด้วยครับแม่ 2,000ชิ้นนี่เป็นเงินเท่าใดครับ
ชิ้นละ6 บาทจะคิดเบิ่งติล่ะ
ชิ้นละ6 บาท 2,000 2 6 12 12,000ครับพี่น้อง แต่ว่า12,000เขาใช้เวลาเฮ็ดดนปานใดครับเนี่ย เฮ็ดซอยกันบ่หรือว่าเฮ็ดผู้เดียวนี่นั่งอยู่ยังมือเนี่ย ต้องซอยกันเด้
ก็มีแน่เป็นบางครั้งแล้วก็เฮ็ดบ่ทันได้เก่ง
มี ครับ อ๋อแต่ว่าส่วนหลายเป็นแม่เนาะครับ
เราบ่ทันได้เฮ็ดเก่ง
เป็นแท่นแล้วเนี่ย
ส่วนมากก็สิเฮ็ดผู้เดียว
อันนั้นก็เกี่ยวคือกันเป็นว่าเกี่ยวกันบ่ครับแม่น่ะเป็นแท่นเป็นแบบพิมพ์คือกันเนาะ
อันนั้นเป็นพิมพ์เจาะ ร่อง
โอ้นี่พี่น้องเฮา
จักล่อง
นี่ครับนี่ นี่จริงๆอาชีพในบ้านในเมืองเฮามันก็ใช่ว่ามันสิบ่มีแนวเฮ็ดเด้อพี่น้อง นี่จังตัวนี้แต่ว่าผมสงสัยว่าเพิ่นเอาไปหยังนี่
ผมก็บ่รู้
เพิ่นเอาไปตักอีหยังสิได้ตักน้ำตาลอยู่นำโรงแรมคือที่ใด
แม่นแม่นส่วนมากมันจะเป็นงานของโรงแรมของ
ครับผม อันนี้คือชิ้นละ6เนาะ
ครับ
ค่าแรงเด้
ครับผม
แต่เฉพาะค่าแรงเด้บ่แม่น
มาแล้ว
เพิ่นขายเด้
ครับผม
ถ้าเฉพาะค่าแรงผู้เฮ็ด
ครับชิ้นละ 6บาท
ค่าแรงผู้โบกไม้อีกต่างหาก
ครับผมก็รวมแล้ว
ค่าไม้อีกต่างหาก
ก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องว่าบัตรเป็นงานชิ้นหนึ่งสำเร็จมาแล้วมันสิ เพิ่นสิขายกันเท่าไหร่แต่ว่าผู้เฮ็ดนี่ได้ชิ้นละ6หมายถึงเฉพาะซ้อนหรือว่าหมดทุกอันครับชิ้นละ6นี่
เฉพาะอันนี้ล่ะอันน้อยๆ
อ๋อ อันซุมมันงานใหญ่งานละเอียดก็นี่ก็หนักไปก็นี่เนาะ
ครับ
โอ้นะครับพี่น้องเฮา มื้อนี้มาหนองบัวลำภูก็บ่ได้มาเสียเที่ยวครับพี่น้องนอกจากมาเบิ่งควายงามเบิ่ง เกษตรกรบ้านเฮาวิถีชีวิตแล้วก็ได้มาเห็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ เพิ่งจะเห็นมื้อนี้ล่ะพี่น้องเพิ่งจะเห็นมื้อนี้อยู่หนองบัวลำภูครับ ก็คือรับ เฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้องก็คือมีเฮามีหน้าที่ว่าเพิ่นตีแบบมาแล้วไม้เพิ่นมีให้เฮาตีแบบมาแล้วเฮามีหน้าที่มาเฮ็ดให้มันเป็นงานสำเร็จอันสุดท้ายครับพี่น้องแล้วก็ลงแว็กลงสแลกก็จบที่เฮาเนาะพ่อเนาะ วันนั้นเพิ่นก็มารับเอา แต่ที่เนี่ยที่เห็นก็คือเป็นพวกตะหลิวพวกทัพพีเนี่ยก็คือเห็นทั่วไปแต่ว่าตอนน้อยๆนั่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาไปหยังนะครับพี่น้องแต่ว่าก็ บอกพี่น้องว่าผมก็บ่ได้ไปไสเด้อพี่น้องผมก็ยังอยู่ในวงการ YouTube คือเก่าปกติก็เฮ็ดงานจันทร์ถึงศุกร์ เวลาว่างก็ออกเดินทางนะครับผมจังมื้อนี้มาหนองบัวลำภูก็นี่ล่ะครับพี่น้องก็ฝากไว้เด้อพี่น้องกันเบิ่งควายงามก็ไปเบิ่งอีกช่องนึงคนค้นชีวิตนะครับแต่ว่าช่องเหตุผลเหนือชีวิตตอนนี้ประเทศก็เริ่มคลายล็อกแล้วเฮาก็ออกเดินทางนำกันครับเอาขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อขอบคุณครับสู่ต่อไปนะครับผม ชีวิตยังมีหวัง สวรรค์ไม่ตัดหนทางมนุษย์ครับ ชีวิตหลากมุมกับผมกรฮักเหตุผลเหนือชีวิตครับ